สวัสดีครับผมเข้มนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ five Minute Crypto News นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงข่าวสารข้อมูลดีๆใน ห้า นาทีกันครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารเนาะสำหรับประเทศเอลซัลวาดอร์นะครับผมที่ก่อนหน้านี้ที่ได้มีการประกาศให้ใช้ตัว BITCOIN เนี่ยสามารถที่จะใช้ในเรื่องของการจ่ายอะไรต่างๆได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนาะซึ่งทีนี้ก็เลยมีรายการนะครับผมเป็นคลิปใน YouTube เนาะของผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นของทางช่อง Vice นั่นเองเนาะเป็นช่องที่เขาเรียกว่าเป็นเป็น mini documentary แล้วกันนะครับผมว่าเฮ้ยตอนนี้อัปเดตนะครับผมว่าในเอลซัลวาดอร์เนี่ยการใช้งานของตัว BITCOIN เนี่ยใช้งานแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็เป็นบทสัมภาษณ์ของ คนคนนี้เนาะเขาก็ได้ไปใช้งานอะไรตามสถานที่ต่างๆนะครับผมก็จะได้เอามาให้เพื่อนๆได้เห็นว่าการใช้งานจริงมันเป็นยังไงนะครับผมก็สำหรับข้อมูลแรกนะครับที่เขาได้ให้กับเรานะครับเป็นข้อมูลที่เขาถามว่าเฮ้ยคุณเนี่ยได้ คิดเห็นยังไงนะครับผมกับการรับค่าแรงเป็น BITCOIN เนาะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเขาชอบแบบนี้มากกว่านะหมายถึงคนที่ถูกสัมภาษณ์คนนี้นะเขาชอบแบบนี้มากกว่านะครับเพราะว่า ปกติแล้วสมมติถ้าเขาได้เงินสดได้เงินสดมามาใช้ใช่ไหมเขาก็จะใช้จนหมดเลยถูกต้องไหมครับคือมันจะจ่ายเร็วอะอารมณ์เหมือนเราได้เงินมาปุ๊บเราก็จ่ายเลยนะครับผมแต่ถ้าได้รับเป็น BITCOIN เนี่ยเราจะใช้จ่ายในสิ่งที่มันจำเป็นเท่านั้นนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งที่ดีที่จะสามารถจะทำให้เขาเนี่ยเก็บเงินได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะอันนี้เป็นความคิดเห็นของคนเอลซัลวาดอร์ที่ใช้งานจริงสำหรับ BITCOIN นะครับผมรวมถึงเขาก็ได้ถามว่าแล้วคุณใช้ BITCOIN เนี่ยใช้อะไรบ้างในชีวิตประจำวันเนาะหรือว่าใช้ BITCOIN เนี่ยทำอะไรบ้างใช้จ่ายอะไรได้บ้างในชีวิตประจำวันนะครับผมเขาก็บอกว่า ผมใช้ในเรื่องของการจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับผมแล้วก็ซื้อของตามร้านสะดวกซื้อซื้อน้ำซื้อไข่อะไรแบบเนี้ยซื้อของผักอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นกันนะครับผมรวมถึงนะครับเป็นคำถามหนึ่งที่ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมอีกหนึ่งคำถามคือเขาถามว่าคุณมีความกังวลมากไหมอันนี้ผมเห็นเพื่อนๆหลายคนก็ถามมานะว่าคุณมีความกังวลมากไหมว่าเฮ้ยสมมติถ้าคุณรับ BITCOIN มาในณขณะนี้แล้วอะ ราคา BITCOIN มันจะหายหรือเปล่าเออหรือว่าราคา BITCOIN เนี่ยมันจะตกลงไปแล้วมันจะทำให้เราสูญเสียเงินเนี่ยคุณกังวลกับเรื่องนี้บ้างไหมนะครับผมเขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วก็มีความกังวลอยู่บ้างเนาะแต่คือคนส่วนใหญ่ที่เนี่ยก็จะรู้แล้วแหละว่าจริงๆแล้วตัว BITCOIN เนี่ยโอเคแหละมันก็ลงบ้างนะครับคือมันก็ลงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตลอดระยะเวลาสมมติถ้าระยะเวลามันผ่านไปเนี่ยเขามองว่าโอกาสที่จะสามารถที่จะทำกำไรกับตอนที่ราคามันขึ้นเนี่ยมีมากกว่านั่นเองนะครับผมหมายถึงว่าเฮ้ยเขาก็รู้แล้วแหละว่าโอเคมันมีความผันผวนนะของตัว BITCOIN นะครับแต่การที่ในอนาคตเหมือนคนเอลซัลวาดอร์ค่อนข้างค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นว่าอนาคต BITCOIN เนี่ยยังไงมันก็คงจะกลับขึ้นไปอยู่ดีนะครับผมทำให้เขาได้มั่นใจเนาะที่จะสามารถที่จะใช้ตัว BITCOIN นั่นเองนะครับผมก็ถือว่า น่าสนใจนะครับผมน่าสนใจว่าคนเอลเอลซัลวาดอร์เขาคิดยังไงแล้วก็มีการใช้งานจริงที่ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูคลิปเต็มๆนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูได้ใน Twitter นะที่ชื่อว่า Documenting BITCOIN นะครับผมเป็น document อะไรอ่ะเป็น mini documentary แล้วกันเนาะเล็กๆนะครับผมที่เมืองเอลซอนเต้นะเข้าไปดูกันได้นะครับผมค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องต่อมากันบ้างเนาะที่เกี่ยวกับตัว BITCOIN นะครับผมจะเป็นในเรื่องของ ตัว คนขุดเหมืองนะครับผมที่มีข่าวอะไรต่างๆมากมายในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะก็ล่าสุดนะครับผมในเรื่องของคนขุดเหมืองตอนนี้นะครับผมคือช่วงก่อนนั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าคนที่เขาย้ายย้ายฐานการขุดเนาะจากจีนที่ย้ายไปย้ายไปในประเทศอื่นเนี่ยเขาต้องขาย BITCOIN มาบางส่วนเพื่อที่จะเอาไปเป็นค่า operating ค่าจ่ายค่าหนี้อะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปนะครับผมขาย BITCOIN ค่อนข้างเยอะเนาะก่อนหน้านี้นะครับผมตัวช่วงช่วงนี้เนาะตอนนี้ จำนวนในการขาย BITCOIN นะตกลงมาต่ำมากๆแล้วนะครับผมต่ำมากๆแล้วถือว่าต่ำเขาบอกว่าห้า year low เลยนะ <laughs> คือต่ำที่สุดย้อนหลังกลับไปห้าปีเลยนะครับผมอารมณ์ประมาณว่าตอนนี้คนขุดเหมืองหรือว่า miner เนี่ยไม่ได้ขายตัว BITCOIN ออกมาในตลาดแล้วนะครับผมหรือว่าขายกันจนเยอะแล้วนั่นเองเนาะก็เลยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมสำหรับแฟนๆ BITCOIN ที่ ตอนนี้คนขุดเหมือง คงย้ายฐานการผลิตค่อนข้างที่จะเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็คง ขายไปหมดแล้วด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับ ข้อมูลจากทาง Glassnode อันนี้เนาะถือว่าดีมากๆครับผมรวมถึงนะครับผมที่รัฐเท็กซัสนะครับผมถ้าเราเข้าไปดูนะผมเข้าใจว่าเขาบอกว่า Texas State Representative ผมไม่รู้ว่า State Representative อันนี้หมายถึงว่าผู้แทนรัฐหรือว่าสวหรือเอ้ยไม่ใช่สวหรือว่าสสอันนี้ผมไม่ชัวร์นะถ้าใครมีความรู้หรือว่ารู้ว่ามันคืออะไรนะครับผมไอ้ State Representative เนี่ยว่ามันคืออะไรคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยละกันนะครับผมคุณปาร์เกอร์นะครับผมที่เป็นเอ่อ representative ของรัฐเท็กซัสเนาะเขาก็ได้ไปสำรวจนะครับผมอารมณ์เหมือนไปแบบตรวจงานนะครับผมในเรื่องของตัวเหมืองต่างๆนะครับผมก็ได้น่าจะออกรายการอะไรต่างๆเนาะอันนี้เขาก็ไปตรวจสอบนะครับผมว่าเป็นยังไงเพราะว่าต้องยอมรับว่าที่รัฐเท็กซัสเนี่ยเป็นรัฐที่ friendly มากๆสำหรับตัว BITCOIN นะครับผมแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นอันดับเก้าของโลกนะคือแค่รัฐรัฐเดียวอะเป็นขุดเหมือง <laughs> เป็นรัฐที่เน้นในเรื่องของ BITCOIN เนี่ยในการขุดเนี่ยใหญ่เป็นอันดับเก้าของโลกนะครับผมซึ่งถือว่าน่าสนใจมากสำหรับรัฐรัฐนี้เนาะที่ผมคิดว่าคนที่ย้ายจากจีนน่าจะมาที่รัฐนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็เป็นสิ่งที่นะ ดูดีแล้วก็ ถือว่าดีนะครับผมในเรื่องที่ BITCOIN ได้ออกมาจากจีนเนาะมันจะได้กระจายตัวของการขุด ให้มันเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้ มาดูข้อมูลถัดมากันบ้างนะครับผมเป็นข้อมูลที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันนะครับผมก็คือตัว exchange นะครับผมที่เล่นในเรื่องของการ short long เนาะหรือว่าเล่น future เนี่ยหรือว่าเทรด future คือผมไม่อยากใช้คำว่าเล่นเลยนะเพราะมันเป็นการลงทุนนะมันไม่ควรที่จะพูดคำว่าเล่นนะฮะก็ขอขอโทษทีครับผมก็คือเป็นการลงทุนในการเทรด future ต่างๆนะครับผมว่าเฮ้ยตอนนี้ Bitfinex เนี่ย คนที่อะไรอะคนที่เปิดสัญญา short เอาไว้เนี่ยตอนนี้ close close สัญญาแล้วนะหมายถึงว่าปิดสัญญาที่จะ ที่จะคาดการณ์ว่าในอนาคต BITCOIN มันจะลงตอนนี้ได้ปิดสัญญาแล้วนะครับผมจาก สองหมื่นหกพัน เนี่ยตอนนี้เหลือแค่ สองหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวก่อนหน้านี้เนาะถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวก่อนหน้านี้จะสังเกตว่าโอ้โห ช่วงสักอันนี้วันที่ยี่สิบแปดก็สัก วันสองวันที่แล้วอะครับผมคือยังพุ่งขึ้นมาอยู่เลยนะคือช่วง สองสาม วันที่แล้วช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคนไปเทรดว่าเฮ้ยตัว BITCOIN เนี่ยมันจะลงค่อนข้างเยอะเนาะหรือว่าเปิดสัญญา short ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็ตอนนี้ได้ปิดสัญญาลงเรียบร้อยแล้วนะก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันนะหรือว่าไม่รู้สิก็สมมติถ้าเราดูแบบนี้ก็คงวาฬวาฬต่างๆหรือว่าคนที่เทรดในเรื่องของ short long ต่างๆเนี่ยน่าจะมองว่า BITCOIN มันกำลังจะขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนี่ย ทางคุณมาร์ตินี่เขาก็บอกว่าจากที่เขาคำนวณดูเนาะวาฬเนี่ยน่าจะทำเงินจาก BITCOIN ที่มัน short ลงมาเนี่ยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราๆสักหนึ่งร้อยล้านนะครับผมหรือว่าเราๆสักเท่าไหร่ สามพันล้านบาทนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้เขาคำนวณคร่าวๆนะครับผมแต่ผมมองว่าก็คงเยอะอยู่แล้วนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่แนะนำเลยนะครับผมในในการที่จะให้ไปเล่นในเรื่องของการ short long หรือว่าเทรดใน future นะเพราะมันผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเสี่ยงแล้วก็ มันมันเร็วเร็วแรงมากๆนะครับผมเร็วแรงมากๆเนาะก็อันนี้เป็นข้อมูลนะครับผมเป็นข้อมูลที่ทาง BITCOIN มัน เปิดสัญญา short ในเมื่อสัก สองสาม วันที่ผ่านมาหรือว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมแต่ตอนนี้ก็ได้ปรับลงมา เป็นสัญญา long เรียบร้อยแล้วนะหรือว่าปิดสัญญาตัว short เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คงมองว่าตอนนี้ BITCOIN มันอาจจะเป็นกำลังอาจจะเป็นช่วงที่จะกลับมาเป็นขาขึ้นก็ได้นั่นเองนะครับโอเคทีนี้มาเรามาดูข้อมูลถัดมากันบ้างนะครับผมเป็นข้อมูลของ DOGECOIN กันบ้างเนาะปิดท้ายนะครับผมเป็นในเรื่องที่ทางคุณบิลลี่มาคัสเนาะหรือว่าเป็น co-founder นะครับผมของตัว DOGECOIN นะครับได้ออกมาทวีตนะได้ออกมาทวีตนะครับเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเขาบอกว่า หลังจากที่เขาได้ซื้อตัว DOGECOIN เมื่อ แปด ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็สาบานกับตัวเองนะว่าเขาจะไม่ยุ่งอะไรกับตัวคริปโตเลยนะครับหรือว่าจะไม่สนใจหรือว่าจะไม่ซื้อตัวคริปโตเลยนะครับผมแต่ล่าสุดเนี่ยเขาบอกนะว่าเขา ผมเข้าใจว่าคือถ้าเขาพูดแบบนี้เขาบอกเขาเช็คราคาตัว DOGECOIN เนี่ยเจ็ดครั้งนะครับผมแล้วก็ ราคาของฉันเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงมา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับคือถ้าถ้าให้เดาประมาณแบบนี้นะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะหมายถึงว่าเขาได้กลับมาซื้อตัว DOGECOIN หรือว่าได้กลับมายุ่งอะไรเกี่ยวกับตัวตลาดคริปโตแล้วนั่นเองนะครับผมทางสำนักข่าวต่างๆเนี่ยเขาก็เลย ค่อนข้างที่จะ คิดว่าเฮ้ยตัวนี้เจ้าของเก่าเนี่ยน่าจะเริ่มกลับมาเกี่ยวข้องกับตัว DOGECOIN แล้วก็อาจจะมาพัฒนาอะไรในอนาคตหรือเปล่านะครับผมก็ตี ตี ตีข้อความไปต่างๆนานาอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็นะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมก็คนไลค์ค่อนข้างเยอะนะ เจ็ดพัน กว่าไลค์นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมคิดว่าเพื่อนน่าจะได้ประโยชน์นะครับถ้าใครสนใจในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการทำใช้งาน DeFi ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะกดเข้าไปด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลได้เนาะจะได้เริ่มต้นใช้งานได้อย่างถูกต้องแล้วก็ไม่ผิดพลาดไม่โอนผิดโอนถูกไม่เสียเงินนั่นเองนะครับผมโอเคก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ